เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณทิมครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณทิมเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาในสมัยที่เขาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เรียกได้ว่าเป็นมหาลัยชื่อดังเลยนะที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับสยองขวัญอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคุณทิมนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้เลย มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปครับในตอนที่คุณทิมเรียนอยู่ชั้นปี3ของมหาลัยแห่งนี้ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเรียนหนักมากนะแล้วก็กิจกรรมเยอะมากๆด้วย และตัวคุณทิมเองก็ได้มีโอกาสไปแข่งขันวิชาการระดับจังหวัด ทำให้ในช่วงนั้นครับเขาต้องอ่านหนังสือแล้วก็ติวหนังสืออย่างหนักเลย ซึ่งในมหาลัยที่คุณทิมเรียน มันจะมีหอสมุดกลางครับแล้วก็เป็นหอสมุดของคณะที่เปิดให้นักศึกษาใช้บริการ ในช่วงเทศกาลการสอบและการแข่งขันของทุกปีทางมหาลัยก็จะเอื้ออำนวยให้นักศึกษาใช้บริการนะครับโดยเปิดหอสมุดให้ใช้บริการได้ 24 ชั่วโมง ซึ่งในตอนนั้นนะตัวคุณทิมเองเขาก็อาศัยอยู่ที่หอในของมหาลัยแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1 จนกระทั่งอยู่ถึงปี 3 เลยทำให้ตัวเขาเองได้มีโอกาสได้เข้าไปใช้บริการที่ห้องสมุดคณะและก็หอสมุดกลางอยู่บ่อยๆ ทุกเย็นหลังเลิกเรียนครับคุณทิมก็จะเข้าไปอ่านหนังสือต่อในหอสมุดของคณะก่อน จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยไปถึงประมาณ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มมันเป็นเวลาที่ห้องสมุดของคณะปิดนะครับตัวคุณทิมก็เลยต้องเดินลัดเลาะผ่านตึกของคณะตัวเองเดินตรงไปยังหอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ใกล้กับหอพักของคุณทิมเลย ตัวเขาจะเข้าไปอ่านหนังสือที่หอสมุดกลางตั้งแต่ 5 ทุ่ม ลากยาวไปจนถึงเช้าก็มีในบางวัน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับตัวเขาก็จะเข้าไปทำงานบ้างอ่านหนังสือบ้าง และถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสอบแต่ก็น้อยนักนะครับที่จะมีคนมาใช้บริการในหอสมุดแห่งนี้ช่วงเวลากลางคืน ไอ้ช่วงแรกๆที่คุณทิมไปใช้บริการที่นั่นตัวเขามักจะเห็นบรรณารักษ์หน้าตาไม่คุ้นเคยอยู่คนหนึ่งคุณผู้ฟัง เธอเป็นผู้หญิงนะวัยกลางคนแล้วเธอใส่เสื้อคลุมสีแดงเลือดหมูอยู่ทุกครั้งที่คุณทิมเห็นซึ่งใบหน้าของเธอคุณทิมเองก็เห็นไม่ชัดเหมือนกันนะและอิริยาบถของเธอมันก็ดูแปลกๆ เพราะว่าทุกครั้งที่ตัวเขามาหอสมุดทีไร คุณทิมก็จะเห็นเธอเดินไปเดินมาอยู่ที่ตู้หนังสือแถบด้านในสุดที่ถูกปิดไฟเอาไว้ที่มันเป็นมุมมืดๆอยู่ตลอด ไอ้แรกๆที่เห็นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่พอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าจากที่เห็นเป็นวันก็เริ่มเห็นบ่อยเป็นอาทิตย์ จากนั้นตัวเขาก็เริ่มเกิดความสงสัยขึ้นมาเรื่อยๆว่าเธอคนนี้เขาเป็นใครกัน ในคืนหนึ่งคุณทิมเขาก็ไปใช้บริการที่หอสมุดกลางของมหาลัยเหมือนทุกครั้งเช่นเคย เวลาที่เขาเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเวลา5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนครับ เขาเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะประจำอย่างเช่นทุกครั้งพลางสายตาก็มองเห็นผู้หญิงคนนั้นโดยอัตโนมัติ เหมือนกับว่าเธอกลายเป็นเพื่อนอ่านหนังสือด้วยกันไปแล้ว เพราะว่าโซนที่คุณทิมมักจะนั่งอ่านหนังสือจะมีเขาอยู่เพียงแค่คนเดียวตลอดเวลา ส่วนคนอื่นๆที่เข้ามาก็มักจะขลุกอยู่ที่โซนด้านหน้าที่เป็นโซนโซฟาและก็เบาะนั่งพื้น มันก็เลยทำให้คุณทิมนั่งอยู่ในโซนอ่านหนังสือที่มีตู้หนังสือเรียงรายอยู่คนเดียวเท่านั้น ตลอดหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย ซึ่งในวันนั้นครับ พอสายตาของเขาสอดส่ายมองสายตาไปหาผู้หญิงคนนั้นได้พักหนึ่ง ตัวเขาเองก็เห็นว่าเธอคนนั้นกำลังก้มๆเงยๆอยู่ที่ชั้นวางหนังสือที่เดิม แต่ครั้งนี้เนี่ยมันแปลกออกไปตรงที่ว่า ไอ้โซนตู้หนังสือตรงนั้นครับ มันกลับมืดกว่าเดิมมาก จากปกตินะในทุกๆวันมันก็มืดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในคืนนั้นมันเหมือนกับว่าดวงไฟที่มันอยู่ตรงฝ้าดวงหนึ่งมันขาดไป มันก็เลยทำให้ตรงจุดนั้นมันมืด มืดแบบแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็มองไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นด้วย คุณทิมเขาก็สงสัยนะพอเห็นแบบนั้นว่าเธอไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นในทุกๆวัน มุมมืดแบบนั้นมันจะอ่านหนังสือออกเหรอ และที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอมักจะยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ตอนที่คุณทิมเข้ามา แล้วก็จนกระทั่งคุณทิมอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็กลับหอพัก บางคืนเกือบ6 โมงเช้าก็มีนะ ยืนอยู่แบบนั้นทั้งคืนเลย เธอยังคงเดินไปเดินมาแล้วก็ไปหยุดยืนอยู่ที่มุมนั้นแบบไม่ไปไหน และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณทิมยิ่งสงสัยแล้วก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจมากขึ้นไปอีก จนกระทั่งคืนหนึ่ง คุณทิมเองเขาก็ไม่อาจเก็บความสงสัยไว้ในใจได้อีกต่อไป ตัวเขานั่งอ่านหนังสือแบบไม่มีสมาธิไปได้พักหนึ่งครับ จนเวลามันล่วงเลยไปจนถึงประมาณตี 2ได้มั้ง ตัวเขาเลยตัดสินใจลุกขึ้นจากโต๊ะตัวเอง แล้วก็เดินตรงไปยังโซนตู้หนังสือที่มีผู้หญิงคนนั้นนั่งยองๆอยู่ แต่ทันทีที่ตัวเขาเดินไปถึงจุดๆนั้น คุณทิมเขาดันกลับไม่เจอผู้หญิงคนนั้นที่กำลังนั่งอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว คืออยู่ดีๆเธอก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ด้วยความที่มุมตรงนั้นมันมืดเนาะ ไม่ทันได้สังเกตเลย แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือ ไอ้ตรงจุดๆนั้นเนี่ยมันดันเป็นเพียงชั้นหนังสือโล่งๆ ไม่มีหนังสือวางอยู่บนชั้นเลยแม้แต่เล่มเดียว แล้วไอ้ตรงชั้นหนังสือนะ นอกจากไม่มีหนังสือแล้ว ใกล้ๆกันมันยังมีตุ๊กตาปูนปั้นตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ถูกวางไว้ในชั้นหนังสือชั้นหนึ่ง พร้อมกับมีกระทงคล้ายกับกระทงเครื่องเส้นเล็กๆวางอยู่ติดๆกัน คุณทิมในตอนนั้นเขาตกใจมากนะครับที่เห็นอะไรแบบนี้มาตั้งอยู่ในห้องสมุด ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ฟัง คือไอ้รูปปั้นกับกระทงเครื่องเส้นเนี่ย รูปปั้นที่ว่านี้มันดันไม่มีหัว และจังหวะนั้นเองครับจู่ๆคุณทิมเขาก็รู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาจากกลางหลัง วาบมาตั้งแต่กลางหลังจนมาถึงต้นคอเลย มันเหมือนมีอะไรเย็นๆมาลูบที่หลังขึ้นมาที่หัวพร้อมกับลมแอร์ที่มันพัดมาใส่คุณทิมพอดีอีก ซึ่งด้วยสัญชาตญาณของคนเราเวลามันมีอะไรมาเย็นๆหรือว่าอะไรที่หลังเนี่ยคนเราจะหันกลับไปทันทีใช่ไหมคุณทิมก็เหมือนกันครับเขาหันหลังควับกลับไปแล้วก็เห็นเป็นหลังไวๆของผู้หญิงคนเดิมคนที่ชอบมายืนอยู่มุมมืดตรงนี้ตรงที่เขากำลังยืนงงอยู่เนี่ยแหละ คุณทิมเห็นเธอเดินตัดผ่านจากหน้าโต๊ะที่ตัวเขาเคยนั่งไปที่ด้านหลังประตูเขาไม่รอช้านะรีบเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปด้วยความอยากรู้ ในตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับว่าเธออาจจะไม่ใช่คนก็ได้เพราะว่าพอมาคิดๆดูแล้วตอนนี้เนี่ยคนที่ไหนจะเดินไปเดินมาอยู่ตรงที่เดิมนานได้เป็นอาทิตย์ยืนอยู่ที่เดิมตั้งแต่เที่ยงคืนยัน6 โมงเช้ามันเป็นไปได้หรอแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย โดยที่หลังจากนั้นครับพอคุณทิมเดินตามเธอไปเรื่อยๆพักหนึ่งตัวเขาก็คาดสายตากับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มองไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ในคืนนั้นครับเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากคืนนั้นเขาก็เลยเก็บข้าวของออกจากหอสมุดแล้วก็เดินกลับไปยังห้องพักของตัวเองที่อยู่ในหอในตอนตี 3ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นเพราะว่าตัวเขาบอกว่าเขาไม่มีสมาธิอ่านหนังสือจริงๆเลยกะว่าเดี๋ยวกลับขึ้นหอไปนอนหน่อยแล้วค่อยตื่นขึ้นมาอ่านอีกทีในตอนเช้า ซึ่งพอคุณทิมเดินขึ้นห้องไปไอ้บันไดของหอพักเนี่ยมันจะเป็นบันไดปูนปกตินะครับแต่ว่าก่อนขึ้นไปที่บันไดมันจำเป็นจะต้องสแกนนิ้วมือก่อนประตูมันถึงจะเปิด คุณทิมในตอนนั้นเขาก็สแกนนิ้วเหมือนทุกครั้งแล้วก็ผลักประตูเข้าไป แต่พอเดินขึ้นบันไดไปได้ประมาณ 2-3 ก้าวตัวเขาก็ได้ยินเป็นเสียงดังตีดขึ้นมา2ครั้งเขารู้ได้ในทันทีครับว่ามันเป็นเสียงของเครื่องสแกนนิ้วมือที่หน้าประตู พอได้ยินตัวเขาก็เลยหันหลังกลับไปดูว่าใครมันมาที่หอดึกๆดื่นๆ แต่จังหวะที่หันไปนั่นแหละ ตัวเขาเองดันกลับไม่เห็นอะไรเลยไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าหอพักไม่มีใครอยู่ตรงเครื่องสแกนนิ้วด้วย และที่แปลกก็คือไอ้ประตูเนี่ยมันดันเปิดค้างเอาไว้เองตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณทิมเป็นคนสแกนนิ้วมือเป็นคนสุดท้ายแล้วก็เป็นคนผลักประตูปิดเองกับมือ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือไอ้ประตูที่ว่านี้เนี่ยด้านบนมันจะเป็นโชคครับเวลาผลักปุ๊บมันจะปิดเอง ในตอนนั้นตัวเขาเองก็เลยมองซ้ายมองขวาเขาดูเผื่อว่ามีใครมาแกล้งเล่นหรือเปล่าแต่โดยรอบในเวลานั้นมันก็ไม่มีทางที่ใครจะมาแกล้งเล่นได้อยู่แล้วครับคุณผู้ฟังตี 3กว่า ตัวเขาก็เลยตัดสินใจเอื้อมมือลงไปปิดประตูหน้าบันไดแล้วก็หมุนตัวเดินกลับขึ้นห้องไป ซึ่งไอ้จังหวะที่ตัวเขาหมุนตัวกลับมานั่นแหละ คุณทิมดันเห็นอีกว่ามันเป็นหลังไวๆของผู้หญิงคนเดิมที่เห็นที่ห้องสมุด ตัวเขาจำท่าทางกับเสื้อคลุมสีแดงเลือดหมูตัวนั้นได้เป็นอย่างดีก็ตกใจมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางเลยที่เธอจะขึ้นมาในหอพักแห่งนี้ได้เพราะว่าหอที่ว่านี้มันเป็นหอชาย พอเห็นแบบนั้นคุณทิมเขาก็ไม่รอช้าเขารีบวิ่งขึ้นบันไดเพื่อที่จะตามเธอไป แต่ท้ายที่สุดตัวเขาก็คลาดกับเธออีกเช่นเคย ซึ่งไอการที่เดินตามและคลาดกันแล้วคลาดกันเล่าแบบนี้ตอนนั้นนั่นแหละคุณทิมก็เลยเอ๊ะขึ้นมาแล้วว่าไอ้ผู้หญิงลึกลับคนนี้เนี่ย เธอเป็นคนหรือเปล่าวะหรือว่าเธอเป็นผีกันแน่ หลังจากนั้นพอเขายืนงงได้พักหนึ่งพอสติเริ่มรวมตัวเขาก็ไม่เป็นไรไม่สนใจก็ได้เดินกลับขึ้นห้องไป ซึ่งพอเขาเปิดประตูเข้าห้องพักตัวเองไปเขาก็เห็นเพื่อนอีก2คนที่อยู่ด้วยกันหลับหมดแล้วครับก่อนที่คุณทิมเขาจะเก็บข้าวของแล้วก็นอนโดยที่ไม่ได้อาบน้ำเผลอหลับไปทั้งๆที่ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อนั่นแหละครับ ซึ่งด้วยความเหนื่อยล้ามันก็ทำให้คุณทิมหลับลากยาวมาจนถึงเช้า ตอนที่ตื่นขึ้นมาตัวเขาก็ได้ยินเสียงเพื่อนอีก2คนคุยกันเสียงดังอยู่ในห้อง เขาลืมตาขึ้นมาเห็นเพื่อนคุยกันด้วยท่าทางดูซีเรียสตัวเขาก็เลยถามไปว่ามีอะไรกันวะพวกมึงทำไมคุยกันดุดันจัง ซึ่งเพื่อนทั้งสองคนเขาก็หันหน้ามองมาทางคุณทิมทั้งคู่เลยนะครับ ก่อนที่เพื่อนเขาจะเล่าให้ฟัง เพื่อนเขาบอกว่าเมื่อคืนที่คุณทิมเปิดประตูเข้าห้องมาตอนตี 3กว่าๆเพื่อนคนหนึ่งครับเขายังไม่ได้หลับนะเขานอนฟังเรื่องผีอยู่ ซึ่งทันทีที่เขาได้ยินคุณทิมเปิดประตูมาเขาก็ลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่าเขาเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดคลุมสีแดงเดินตามคุณทิมเข้ามาในห้องด้วย ทีแรกเขาก็คิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดหรือไม่ก็หลอนจากเรื่องผีที่กำลังฟัง แต่พอแอบมองดูดีๆไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็มาหยุดยืนอยู่ที่ปลายเตียงคุณทิมนิ่งๆเธอจ้องมองคุณทิมแล้วก็ขยับปากขมุบขมิบไปมาเหมือนกับว่าเธอกำลังสวดอะไรสักอย่าง ซึ่งพอเพื่อนคนนี้เขาเห็นแบบนั้นครับเขาก็รีบปิดเรื่องผีเลยแล้วก็นอนคลุมโปงสวดมนต์อยู่ทั้งคืนจนกระทั่งตัวเขาพลอยหลับไป โดยที่พอเพื่อนคนนี้เขาตื่นมาในตอนเช้าครับเขาก็เล่าเรื่องที่เขาเจอให้เพื่อนอีกคนนึงฟังซึ่งเพื่อนอีกคนนึงเขาก็บอกว่าเมื่อคืนตอนกลางดึกอะนะน่าจะประมาณตี 4กว่าๆ มันเป็นช่วงที่คุณทิมน่าจะหลับไปแล้วครับ เพื่อนเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงชุดแดงขึ้นไปนั่งยองๆอยู่บนหัวเตียงคุณทิมแล้วก็ก้มหน้าโน้มตัวมาจ้องหน้าคุณทิมพร้อมกับใช้ลิ้นของเธอค่อยๆเลียไปทั่วใบหน้าของคุณทิมด้วย เพื่อนคนนี้เขาก็กลัวเหมือนกันนะไม่กล้าบอกใครเหมือนกันเขาคุมโปงครับแล้วก็พยายามข่มตานอนแล้วก็หลับจริงๆหลับกันลงได้ไงก็ไม่รู้ ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วก็มาคุยกันเนี่ยแหละโดยที่มีคุณทิมเป็นคนตื่นเป็นคนสุดท้าย ซึ่งจากที่คุณทิมได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนทั้งสองคนนะครับตัวเขาเองก็ไปไม่เป็นเลย เพราะว่าเขารู้ดีครับว่าสิ่งที่เพื่อนเห็นเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงลึกลับคนนั้นเพราะว่าเธอใส่ชุดคลุมสีแดงเลือดหมู ซึ่งคุณทิมเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ที่เจอมาให้กับเพื่อนทั้งสองคนฟังเลยนะตัวเขาก็เลยมั่นใจแน่นอนครับว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะตามเธอมาจากหอสมุดของมหาลัย แต่จนท้ายที่สุดตัวเขาก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอมาให้กับเพื่อนทั้งสองคนฟังนะ ตัวเขาปฏิเสธเพื่อนไปแบบปัดๆว่ามึงสองคนน่ะน่าจะคิดไปเองแหละ โดยเจตนาที่คุณทิมเขาบอกเพื่อนไปแบบนั้นเพราะว่าเขารู้ดีครับว่าเพื่อนเขาทั้งสองคนกลัวผีมากๆ ถึงจะชอบฟังเรื่องผีแต่ก็เป็นคนที่กลัวผีแบบสุดๆเลย ซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้คุณทิมเองก็ยังคงไปที่หอสมุดแห่งนั้นอยู่เหมือนเดิม แต่มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นตัวเขาก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว คุณทิมก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่มีอะไรแล้วก็ได้ จนกระทั่งนานวันเข้านานวันเข้าเรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นกับคุณทิมคือตัวเขาเองรู้ตัวเลยครับว่าตัวเขาเองไม่มีสมาธิเลยอ่านหนังสือที่ห้องสมุดก็ไม่รู้เรื่องตัวเขาเองอยากจะกลับไปที่ห้องของตัวเองแล้วก็ง่วงนอนอยากนอนตลอดเวลา จนอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่เขาจะไปแข่งวิชาการกับทางมหาลัยนะครับคุณผู้ฟัง คุณทิมก็เลยตัดสินใจโดดเรียนทั้งอาทิตย์เลยตั้งใจมาอ่านหนังสือที่ห้องแต่ทุกครั้งที่คุณทิมกลับมาที่ห้องตัวเองตัวเขาก็จะคอยมองหาผู้หญิงคนเดิมแล้วก็ง่วงนอนหลับไปตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนของคุณทิมรูเมทของคุณทิมเนี่ยแหละก็ทักขึ้นมาว่าทำไมช่วงนี้ไม่ไปเรียนเลยเอาแต่นอนแล้วก็ดูนอนอิ่มมากนอนเท่าไหร่ก็ดูไม่พอสักที แล้วเพื่อนเขาก็ทักอีกนะครับว่าทิมมึงส่องกระจกบ้างนะคือหน้าคุณทิมในตอนนั้นเนี่ยโทรมมากเลยครับคุณผู้ฟังเหมือนกับคนที่แบบไม่ได้ดูแลตัวเองเลยขอบตาดำคล้ำแล้วก็ดูโทรมตาโหลทั้งๆที่คุณทิมเขาบอกผมนะว่าเขานอนทั้งวันเลยไม่รู้ทำไมถึงโทรม เพื่อนเขาบอกว่าเป็นแบบนี้เนี่ยควรจะไปหาหมอนะเพราะว่าเพื่อนเขากลัวว่าคุณทิมจะป่วย ซึ่งจากที่เพื่อนเขาทักแบบนี้คุณทิมเขาดันแย้งกับตัวเองนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าตอนที่เขาอยู่ที่ห้องเขาดูมีชีวิตชีวามาก คุณทิมก็เลยไม่ได้ใส่ใจคำทักอะไรของเพื่อนมากมายนัก จนกระทั่งถึงคืนวันก่อนที่เขาไปแข่งวิชาการคุณทิมเขาก็เตรียมตัวแล้วก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำส่วนเพื่อนอีก2คนในคืนวันนั้นก็ยังไม่ได้กลับห้องนะครับคุณทิมเขาก็หลับไปทันทีที่หัวถึงหมอนตั้งแต่หัวค่ำนั่นแหละหลับลึกเหมือนไม่ได้นอนมาเป็นปีแล้วก็หลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือตัวเขารู้สึกว่าทำไมตัวเขาเองเจ็บๆที่คอ พอรู้สึกเจ็บคุณทิมมันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ลืมตาไอตอนลืมตาขึ้นมาเนี่ยเขาก็ตกใจมากๆเพราะว่าสภาพของตัวเขาเองตอนนั้นก็คือนั่งอยู่ที่หน้าระเบียงห้องแล้วก็นั่งอยู่ในท่าถูกล็อกแขนล็อกขาจากเพื่อนคนหนึ่ง และเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ถือมีดคัตเตอร์เอาไว้ในมือพร้อมกับร้องโวยวายขอให้คนมาช่วย คุณทิมในตอนนั้นเขาร้องตะโกนถามเพื่อนไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมาอยู่ในท่านี้แล้วทำไมเพื่อนคนนึงต้องล็อกทำไมเพื่อนคนนึงต้องถือคัตเตอร์ แต่เพื่อนเขาก็แย้งกลับมานะว่าทิมเดี๋ยวมึงต้องไปหาคนช่วยแล้วต้องไปหาพระเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งทันทีที่คุณทิมเขาได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าไปหมดจนกระทั่งเพื่อนทั้งสองคนหิ้วปีกคุณทิมออกมาจากห้องแล้วก็พาคุณทิมไปที่ห้องพระของหอพัก และจากนั้นครับเพื่อนคนหนึ่งก็ล็อกประตูห้องโดยที่เพื่อนอีกคนนึงก็รีบเอาพระออกมาจากคอตัวเองแล้วก็มาคล้องคอให้คุณทิม หลังจากนั้นทั้ง3คนก็นั่งล้อมวงกันอยู่ในห้องพระของหอพัก ก่อนที่เพื่อนเขาจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณทิมฟัง ในตอนที่เพื่อนทั้งสองคนเขากลับมาถึงห้องครับพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเขาก็เห็นว่าคุณทิมกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะอ่านหนังสือข้างระเบียง เพื่อนทั้งคู่เขาเห็นคุณทิมกำลังขีดเขียนอะไรบางอย่างก็เลยทักทายไปตามประสาแต่คุณทิมดันไม่ตอบเพื่อนเขาก็เลยคิดว่าคุณทิมน่าจะกำลังมีสมาธิแล้วก็เตรียมแข่งอยู่อะไรทำนองนั้น ทั้งคู่เขาก็เลยไม่อยากเข้าไปกวน จากนั้นทั้งสองคนเขาก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำก่อนจะขึ้นเตียงเตรียมตัวนอน ซึ่งคุณทิมเองก็ยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะไม่ไปไหนสักพักหนึ่งเพื่อนทั้งสองคนก็ได้ยินคุณทิมหัวเราะขึ้นมาเสียงดัง ที่น่าแปลกก็คือเสียงหัวเราะนั้นมันดันเป็นเสียงของผู้หญิง พอทั้งสองคนหันไปมองตรงจุดที่คุณทิมนั่งทั้งคู่ก็เห็นว่าผู้หญิงชุดแดงคนเดิมกำลังนั่งค่อมอยู่ที่ตักคุณทิมแล้วก็หันหน้าเข้ามาหาคุณทิมก่อนที่เธอจะใช้ลิ้นเลียไปที่ใบหน้าคุณทิม ทั้งคู่เขาบอกว่าเห็นเหมือนกันเลยแล้วก็ตกใจมากๆด้วยตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ไอ้จังหวะนั้นเองครับเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะเอาพระที่คอตัวเองไปคล้องคุณทิม ซึ่งก่อนที่จะไปคล้องได้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาที่เพื่อนคุณทิมแล้วก็ชี้นิ้วมาหาทั้งคู่ก่อนที่เธอจะตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ว่ากูชอบมันกูอยากจะให้มันไปอยู่กับกู และจากนั้นมือขวาของคุณทิมก็ยื่นไปหยิบคัตเตอร์ออกมาจากเก๊ะแล้วก็เอาคัตเตอร์ในมือเนี่ยแหละพยายามทำร้ายตัวเอง แต่ดีหน่อยครับไอ้คัตเตอร์อันนี้มันเป็นคัตเตอร์ที่ใช้ตัดงานมันไม่คมแล้วครับแล้วก็เป็นคัตเตอร์เก่าด้วยสนิมกินหมดแล้วคุณทิมเองก็เลยไม่ได้เป็นแผลอะไรมากมายเป็นแค่รอยขีดๆเฉยๆเนื่องจากคัตเตอร์มันไม่ได้ใช้งานมานาน โดยที่หลังจากนั้นครับเพื่อนทั้งสองคนก็พยายามปลุกปล้ำคุณทิมอยู่นานก่อนที่เขาจะเอาสร้อยพระที่คอคล้องคอคุณทิมได้สำเร็จและคุณทิมก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตะโกนถามเพื่อนทั้งคู่เนี่ยแหละว่าทำไมเพื่อนคนนึงถึงมาล็อกตัวเขาและเพื่อนคนนึงถือคัตเตอร์มาจ่อที่ตัวเขา โดยหลังจากที่คุณทิมฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัวเขาเองก็ขวัญผวาไปหมดเลย ในคืนวันนั้นทั้ง3คนก็ไม่กล้านอนหลับเลยนะครับนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระของหอพักจนเช้าจากนั้นในเมื่อไม่มีทางออกอะไรที่สรุปได้มันก็ตามภาษาคนไทยทั่วไปเนี่ยแหละครับทั้ง3คนพากันไปที่วัดใกล้มหาลัยแล้วก็พยายามทำบุญทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยพยายามปรึกษาพระที่วัดด้วยนะแต่พระท่านก็บอกว่าท่านเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าท่านเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ทั้งสองคนเจอ3คนเจอเนี่ยคืออะไรกันแน่ ท่านแนะนำนะครับว่าถ้าอยู่แล้วไม่สบายใจ ก็ลองย้ายออกมาจากจุดๆนั้นไหมลองไปอยู่ที่อื่นก่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาพระที่ท่านให้เนี่ยห้อยคอติดตัวไว้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็ไม่เจอเรื่องราวอะไรแบบนี้เท่ากับว่าปัญหามันอยู่ที่ที่อยู่ไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล คือตรงจุดนี้ท่านแนะนำดีเหมือนกันนะและคุณทิมก็ทำตามด้วยคุณทิมบอกว่าหลังจากนั้นครับตัวเขาก็เอาพระที่พระท่านให้เนี่ยแหละห้อยคอตลอดเวลา แล้วก็ไปอยู่หอเพื่อนอีกทีหนึ่งไปด้วยกันทั้ง3คนเลย โดยที่หลังจากวันนั้นครับคุณทิมก็ไม่ได้กลับไปที่หอแล้วก็ไม่ได้กลับไปที่หอสมุดด้วย จนกระทั่งตัวเขาแข่งวิชาการเสร็จ และตั้งแต่วันนั้นคุณทิมก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรอีกเลยนะโชคดีหน่อยครับที่ไอ้ช่วงที่แข่งวิชาการเนี่ยมันใกล้จะปิดภาคเรียนพอดี คุณทิมกับเพื่อนอีก2คนก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะย้ายออกจากหอใน แล้วก็ไปอยู่หอนอกกันอยู่ด้วยกันทั้ง3คนเหมือนเดิมเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าหอนอกนี่มันก็จะราคาสูงกว่าประมาณ 20-30% แต่คุณทิมเขาบอกว่าถ้ามาอยู่หอนอกแล้วไม่เจอผีเขาก็โอเคนะ โดยที่หลังจากที่ย้ายออกมาหอนอกก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรอีกเลย โดยที่พอหลังจากปิดภาคเรียนหอสมุดกลางของมหาลัยก็จะถูกเปิดปิดตามเวลาใช่ไหมไม่ได้เปิด24ชั่วโมงเหมือนเดิมแล้วคุณทิมเองก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเข้าไปอ่านหนังสือที่นั่น เรื่องราวของผีผู้หญิงชุดแดงคนนั้นคุณทิมก็เลยไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวนี้ของคุณทิมครับคุณผู้ฟัง จริงๆผมเห็นด้วยกับพระท่านที่ท่านบอกนะคือท่านให้เหตุผลที่ค่อนข้างที่ผมคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่ดีมากๆเลยคือลองดูก่อนถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนก็ลองย้ายออกมาถ้าย้ายออกมาแล้วมันไม่เกิดเรื่องขึ้นก็เท่ากับว่ามันไม่ได้เป็นที่บุคคลแล้วล่ะมันน่าจะเป็นที่สถานที่ ผมคิดว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเขาน่าจะถูกใจอะไรคุณทิมสักอย่างนึงเนี่ยแหละครับตัวเธอก็เลยตามคุณทิมมาแต่จนท้ายที่สุดพอคุณทิมไปทำบุญไปทำอะไรให้มันสบายใจขึ้นวิญญาณของเธอก็น่าจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะแล้วก็ปล่อยคุณทิมไปในสู่ที่ที่ของเธอและผมเองก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเธอน่าจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในรูปปั้นรูปนั้นหรือเปล่ารูปปั้นบนชั้นหนังสือในหอสมุดกลาง ผมไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้มันมีรูปปั้นอยู่ตรงนั้นได้ไงแล้วมันมีใครมือบอนเอาไปตั้งตรงนั้นหรือเปล่า คือมันเหมือนกับเป็นโดมิโนเหมือนกันนะคุณผู้ฟังผมเดานะครับน่าจะไม่ใช่ของมหาลัยหรือว่าไม่ใช่ของทางห้องสมุดแน่นอนมันอาจจะมีคนมือบอนคนนึงเนี่ยเอารูปปั้นไปตั้งตรงนั้นแล้วพอคนอื่นเขาไม่รู้เห็นว่าเป็นรูปปั้นเขาก็เลยมาเอาเครื่องเซ่นมาถวายหรือเปล่าแปลกดีเหมือนกันแล้วทีนี้ตามความเชื่อนะเท่าที่ผมเล่าเรื่องผีมาหลายๆเรื่อง เขาเชื่อกันว่าไอ้รูปปั้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการเคารพบูชาครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งนั้นมันไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงๆอะนะพวกวิญญาณพวกผีสัมภเวสีนี่ชอบเลยเขาจะมาสิงจุดๆนั้นครับยิ่งเป็นจุดที่มีเครื่องเซ่นให้เขาด้วยนี่ยิ่งหวานหมูเลยวิญญาณสัมภเวสีเขาชอบครับคนโบราณเขาถึงเตือนกันไงคุณผู้ฟังว่าอย่าไปไหว้อะไรซี้ซั้วถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็อย่าไปสนใจเลยครับปล่อยผ่านไป เพราะว่าถ้าเราไปไหว้ซีซัวอย่างเช่นจอมปลวกหลักกิโลอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีมันสมประสงค์จริงๆนะขออะไรได้อย่างนั้นแต่ไอ้คนขอเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนที่ให้มาเนี่ยเป็นวิญญาณหรือเปล่าเป็นสัมภเวสีหรือเปล่าแล้วไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันคุ้มกับการแลกเปลี่ยนกับคนพวกนี้หรือเปล่าหรือคุ้มกับการแลกเปลี่ยนกับดวงวิญญาณพวกนี้หรือเปล่า และต้องแลกด้วยอะไรอันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณทิมตัวคุณเองคิดว่าตุ๊กตาปูนปั้นตัวนั้นมันเป็นของใครกัน คนมือบอนที่ไหนหยิบเอามาตั้งหรือเปล่าและดันมีคนไม่รู้มาบูชาหรือเปล่า และดันมีสัมภเวสีมาสิงอยู่ในนั้นจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ